วันนี้
เน็ตสต็อก
อ๋อมันไม่เหมือนกันเว้ยของพี่กี่นาที
ฟาร์มผักข้างหลังของมาดาราหงิดจะชิบหายไหววอดกันหมด
เจ็บแต่
เทเดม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 เท
จะทำให้แบบ
มและคูณ 8ตัวผมจะเอาไปลงเซิร์ฟเกรียนวัยรุ่น
เซิร์ฟโตเลยอะ
Roblox ให้หมด
เป็นผู้ชายทรงโจรแต่ไอ้มาปล้นจริงจัง
ตัวเดียวก็พอแล้วไอ้สัตว์
อย่างที่รู้กันว่าแรคคูนใน map นี้มันเกรียน
แม่
พี่อาร์เมื่อไหร่
มากทุกคนมันจะเข้าไป
งหลอกแต่กู
จะคืนอ่ะ
ขโมยผักผลไม้ของคนใน
เออ
map แต่ก่อนที่ผมจะไปเกรียนวัยรุ่น Roblox ขอเปิดทีมงานก่อนเลย
มา
แต่ผมทำยังไงให้มันไม่เห็นแรคคูนผมดีวะผมมีเวลา15นาทีนะทุกคนกว่าแรคคูนมันจะไปขโมยของขโมย
ปิดเอฟ
เพลเยอร์
ผักผลไม้ตีคนอื่น
อย่า
คุณอย่าออกมา
โคตรเหี้ยเลย
แจ๊บเนี่ยเม่นมึงอ่ะแจ๊บเม่นมึงอ่ะ
ยังไงก็ความแตกว่ะเอ้ยหรือผมต้องส่งกาชาไปให้มันวะ
ไผ่ทอง
แต่มันจะผิดรุดป่ะ
มีแครอทด้วย
นิ่งไว้นิ่งไว้นิ่งไว้
เฮ้ยจะไม่ไผ่ทอง
15 นาทียังไงก็ไม่รอดทุกคนมันรู้ตัวอยู่แล้ว
แครอทฟ้า
ไม่ทำเป็นไผ่ทองวะแมงบู
ไอ้เจ้า
ไหน
โก
ขโมยดิ
ไหน ทำไงอ่ะ
ขโมยขโมยเลย
ใช่
น่าจะแตกว่ะทุกคน
วางกระเป๋า
มันน่าจะรู้ตัวกัน
จะสัตว์
มันน่าจะโฟกัสกับฟาร์มตัวเองกันอยู่ปะโหแล้ว ฟาร์มมาเหยาจริงจังทุกคนดูดิอยากได้ผักฟาร์มมาเหยาว่ะ
เฮ้ยซื้อ
ผมแอบซุ่มอยู่ตรงนี้
ขยายฟาร์มอยู่
อุ้ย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 มืดแล้วมืดแล้ว
ชิบหายแล้วอีเวนต์มา
อ้าว เนี่ยอยากได้ที่สุ่มเพิ่มอะแม่งไม่ขาย อุ้ย
ผม
นี่บ้านใครอ่ะเอ้ยบ้านกาย
แป้ง ไอ้เอ้ยมันเป็นวันพระจันทร์สีเลือดอะทุกคน
ทำไมเหมือนเดิมเลยเฮีย
นี่อะไรอ่ะ
ทำไมต้องมาตรงกลางโอ้ชิบหายละ
แล้วทำไมแล้วคุณพี่ไก่เยอะจังอ่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ว่าไง
เฮ้ย
ทำไมแล้วคูณเยอะจัง
เอามาจากไหนอ่ะ
ไอ้นี่มัน1%ไม่หรอ
8 ตัวไอ้เหี้ยพี่เพชร
เฮ้ยทำไมเยอะจังอ่ะ
ว่า
ตัวเป็นหมื่นเลยไม่ใช่หรอ
กูเพิ่งเข้าเซิร์ฟมากูเพิ่งเข้าเซิร์ฟมาเดี๋ยวเอ้ยขโมยผักกูได้เพจกูเพิ่ง
ทำไมแล้วคุณพี่เยอะจังอ่ะ
เอ้ยไม่ได้ไม่
เข้าเซิร์ฟมากูเพิ่งเข้าเซิร์ฟมาแรคคูนมันจะขโมยของทุก15นาทีไม่ต้องตกใจเดี๋ยวอีก10นาทีกูออกให้
โอเค
อ๋อโอเค
โอ้ขายได้ 62,000 เฮีย
แต่มึงมาขโมยของกูนะมึงมาขโมยของกูนะขออนุญาตหยิบคืนนะ
ไม่ มา
แล้วมันจะเอาของพวกผมไปปะเนี่ย
อย่า
ไม่มัน15นาทีไงนี่หยิบแม่งเลย
เฮ้ย
พี่หมดเลยประเทศยักษ์หาย
แล้วมะเขือเทศยาที่กูโดไอ้เหยากูเอามาป้อนแล้วคุณ
เอา
มัมมัมเลยมัมมัมเลย
กูโดคืน
เอ้ยพี่ห้ามพี่อยากเข้าโซนบ้านผม
โดคืน ผักบ้านมึงสวยนะมึงอยากเฮี้ยนมาล่ะ
อุ้ยสีแดงเนี่ยเอาไปเลย
โอ้ยไอ้เหี้ยการขายได้3 ล้านแล้วเมื่อกี้ขนมึงอ่ะ
ใช่หรอไอ้กูมีผล3ล้านด้วยเหรอวะ
ไอ้มูลอะไรมูลอ่ะ
น่าจะอีกประมาณ8นาทีเดี๋ยวกูออกเซิร์ฟให้แล้วเดี๋ยวรีเข้าใหม่
ขโมยคนอื่นเยอะๆเลยไปขโมยคนอื่นเยอะๆเลย
ใช่กูว่าจะไปแกล้งวัยรุ่น Roblox อยู่เดี๋ยว
สวย
เฮ้กองโจรเหรอ
เวลา ใช่คืองี้เว้ยคือกูอะมาให้มันแบบให้แรคคูนมันใกล้ออกล่าแล้วเดี๋ยวกูจะย้ายไปลงเซิร์ฟวัยรุ่น Roblox
อีหน่อย เฮ้ออกล่าว่ะ
พอกูลงเซิร์ฟปุ๊บมันจะหนีไม่ทันและโดนกู
ไอ้ ไอ้พวกชาวสวนโดนไกหงิดแน
อ๋อเดี๋ยว่ มันออกเกมหนีเหรอ
ใช่ใช่ใช่สูตรนี้ไม่ได้ทุกคนผม test แล้วถ้าเราออกเกมแล้วเข้าใหม่อะ skill ขโมยผักแรคคูนมันจะนับ15นาทีใหม่อ่ะผมเลยต้องแบบตอแหลทุกอย่างเขาที่ทำได้เพื่อยื้อเวลา
คาถามันทำอะไรได้อ่ะ
มันจะลงทันแกอะแจ๊บคาถานั้นอะ
เจอาลองกดเจอาลองกด
อุ้ยจะเอาไปทำอะไรตรงนั้นน่ะแต่ก็
อุ้ย
เฮ้
ตกลง
แปลงบ้านเหยาหมิงสวยเวอร์จังวะวันนี้มึงลงไปกี่บาทแล้วเนี่ย
โอ้ โอ้ฟรีครับใส่ฟรีครับ
โหใส่ฟรีได้ขนาดนี้เลยเหรอ
โอ้โห
แล้วที่มึงหยิบผักบ้านกูฟรีกี่โมงน้อง
ไม่ฟรีครับเขาไป <laughs>
อุ้ย
แต่ชิบะ
แจ๊บแจ๊บนี่กูให้แจ๊บ
มึงเน้นความสวยงามด้วยเหรอแจ๋วดูเป็นระเบียบแฮะ
อะไรอ่ะ เอามายังไงอ่ะ
ผมว่าผมจะไปไกลครับ
เอาหนูแฮมสเตอร์ไหม
อุ้ยน่ารักจังเลยหนูแฮมสเตอร์
นี่เอาไปเลย
โอ้ยอยากได้อ่ะพี่เพชร
เย้เยาหมิงใจดีเกินให้หนูแฮมสเตอร์กับผมด้วย
เอ้ยอยากได้บ้างอ่ะ
เอาตัวนี้ไปเอาตัวนี้
ปลาหมึกเหรอหรือเห็บหมาวะ
มดเหรอ
มดปรสิตอะดูดเลือดอะกูจะปล้นมึงหมดเลยเนี่ยไอ้มัดรูมเนี่ย
เจ็บมา อย่า
เหี้ยสีโอ้โหยโอ้ยเฮ้ยแล้วคุณออกมาทำไมวะน่ะ
เอ้าไอ้เหี้ยไหนพี่บอกพี่จะออกเซิร์ฟอ่ะ
เฮ้ย
เออเนี่ย
โอ้โหอย่า
เนี่ยมันมาขโมย
มาขโมยอย่ามา
ไอ้เหี้ยมันมาเอาของ
เอามาขโมยผักกู
ขโมย เฮ้ย
เอามาให้หมดเอามาให้หมด
ทำไมอ่ะ
ไอ้เหี้ย
เอามาให้หมด
เฮ้ยไอ้
โอ้
ตัวเล็ก
ยมันเป็นครับ
ของกูไปเลย
ดีมากเราและคุณ
ไอ้ สามปากเลยละ
โอ้โหไอ้เหี้ยตัวเล็ก
ไอ้ เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้เหี้ยเอาขึ้นมา
ผักกูผักกู
เอาขึ้นมา
ผักกู
เอาขึ้นมา
ผักกู
เอาขึ้นมา
ผักกูทำดีมากเราและคุณน่ารักมากเก่งทุกตัวเลยเก่งเลยโอ้8 อันแล้วกูบอกเลยว่าไม่ใช่แค่และคูณและคูณจ่าฝูงก็เอาสุด
ไอ้เหี้ยของโจร ของ ไอ้เหี้ยของโจรดูดิโอ้โห ไอ้ เฮ้ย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 
กูหยิบหมด กูหยิบหมด
ไกลอ่ะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยจ่าฝูงไอ้สัตว์ดูกลาง
กูหยิบหมดกูหยิบหมดกูหยิบหมด
ไอ้ทุเรศเฮ้ยทุเรศ
เอ้ยพี่กายพวกกูกันมา
กูหยิบหมด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
กูหยิบหมดครับกูไม่สนใจกูเอาไอ้เหี้ย
ไอ้
ไอ้เกมนี้โคตรกาก
บอกว่า
ว้าว
ไอ้
บอกว่า
เออเก็บ
ไอ้แจ้วมึงนักสู้จริงหรือเปล่า
ไอ้
ไอ้เจ็บเก็บไอ้เจ็บเก็บ
บาดแผลกลางหลังคือความอับอายของนักดาบนะเว้ยน้อง
บ้านพวกเรานะบ้านพวกเราแม่ง
เฮ้ย
ก็ไม่มีเหี้ยอะไรอยู่แล้วแม่งยังจะมาขโมย
พี่ผมอยากได้มัน สวย
ไอ้แต่คุณตอนแม่งวิ่งมา8ตัวโคตรฮา
อย่าผมอยากได้มันสวยๆพี่ออกไป
โคตรเหี้ย ไหนมึงบอก15 นาที ไอ้เหี้ยนี่ไม่ถึง 4 นาที 5 นาที
พี่กายออกไปออกไป โอ้โหไหนบอกพี่จะออกไปเกมไอ้เหี้ยแล้วโอ้โหบ้านกูแหวงเลยบ้านผมแหวง
ไม่ก็ไม่ถึง5 นาทีโอ้โห
เอามาให้หมดกูเอาให้เหียน เหียนเหียน
ใครเล่นก็เล่นใครเล่นก็ใครจะเล่นก็เล่นเลย
โอ้อะไรวะน้อง
ใครจะเล่นก็เล่นเถอะ
ไอ้เพื่อนไม่ครบอีกแล้วว่ากันหยิบเล่นเกมไหนเพื่อนก็ไม่ครบอะ
พี่เพชรเข้าเซิร์ฟมาลบเพื่อนแกยิงก่อนลบเพื่อนแกยิงก่อน
ไม่เอาไอ้เหี้ยแอดยากไอ้
ลบเพื่อนแกยิงก่อนเลย
กายดูนี่ดิ
อะไรหรอ
ไอ้กายกูขโมยชาวบ้านมา
อุ้ย มึงไปขโมยน้อง Roblox ที่ไหนเนี่ยกี่ล้านเนี่ยอันเนี้ย
พี่กายวันก่อนผมโดนคนด่าพ่อมา
อะไรอ่ะ
อะไรอะ
ผมไปที่สวนมันแล้วหยิบอันนี้มา
อ่ะ โอ้
โอ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ
ไอ้
ปัญญาขายนี่
อ้าวโอ้ยเหี้ย
ปัญญาขาย
มึงขายดีได้กี่บาทวะมี 10.4 billion ขายได้ไร มึงอะอันละ50 พันล้านทุกคน50 billion
อะไร 50 ล้าน
ใช่หรอ
ไอ endgame จัด
ไอ้เหี้ย อ๋อผลมัน43 billion แล้วมันบวกเปอร์เซ็นต์เพื่อนอีก 20%
ใช่เซิร์ฟมัน friend boost
ไอ้เหี้ยแล้วคุณเอาของกูคืนมา
โอ้โหไอ้เหี้ยแล้วไก่หงิดมีแล้วคูณ8ตัวไอ้สัตว์ผมไม่อยากถูกขโมยครับ
ใจเย็นดิพี่ก็แค่หยอกเล่นน้อง
หัวหน้าฝูงอยู่บ้านมึงอ่ะจะเอาหัวหน้าฝูงอยู่บ้าน
โอ้โหเฮ้ย
จะออกเนี่ย
พี่ ออกจริงไอ้เหี้ยกูไม่
ไอ้เจ้า
ใครจะเล่นก็เล่นเถอะ
เอากูเสีย Robux อีก
มาดิ
เสีย Robux ฟรี
นี่ไกลกินมานี่มานี่มาฟาร์มกูสิมาแทะมาแทะฟาร์มกูสิ
ไอ้กิ๊กโลเพอ่ะ
เอาหมดอะ
เอาดิได้จริงก็เอาให้ได้ดิ
เฮ้ย ไอ้ออกหนีดิน้อง
<laughs> อ่า
เพื่อนไม่ครบได้
ไอ้เหี้ย
กูจะไปลงกับวัยรุ่น Roblox ไหนแม่กายหงิดมาละพร้อมลั่นพี่มาละน้อง
เอาเลย ออมลั่นไอ้เหี้ยโอ้แล้วกูหนีมาเซิร์ฟเจอไกลอีกโอ้ย <laughs> ไอ้เหี้ยมายุ่งกู
พวกมึงรอดไปนะ อ้าวไอ้สวัสดีครับสวัสดีครับ
ฟาร์มนู้นฟาร์มนู้นกายฟาร์มนู้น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 กายฟาร์มนู้นไอ้เหี้ยมันมีสต็อกไอ้เหี้ย
อ้าวพวกมึงตามกูมาทำไมอ่ะคิดถึงเหรอ
แป๊บนึงพี่เพชรเราต้องเข้าเซิร์ฟแบบอันนี้แล้วว่าต้องแบบ
โหทุกคนมันมีเซิร์ฟหลายคนแต่ว่าต้องต่อคิวอ่ะ38คิวทุกคน คือมันต่อแถวเอาอะไรกันวะคือมันมีผักแบบเทพเจ้าอยู่ข้างในหรอลองห้องนี้ดิ55คิวผมว่าเราเข้าธรรมชาติดีกว่าปุ๊บได้เซิร์ฟไหนก็ลั่นเซิร์ฟนั้นเลยแต่คนมันน้อยอะทุกคนต้องออกรีหาเรื่อยๆว่ะโอเคห้องนี้คนไม่เยอะแต่มีคนรวยอยู่หุ้ยห้องนี้คนไม่เยอะแต่เขาปลูกผักน่ารักมากเลยอะว้าวแยกผักแยกประเภทเพื่อความสวยงามด้วยเอาจัดน้องนามิ อะ น้องนามิเห็นเหรอเห็นแล้วคุณบ้านพี่เหรองั้นโคโค่มึงโดนแทนโคโค่รวยยังอะ เฮ้ย ทุกคนบ้านมันแบบ เอาออกเลยมึงมาแล้วมึงออกได้นะ แม่งไม่มีคนอยากเล่นด้วยทุกคนพอเป็นแล้วคูณ8ตัวแย่แล้วว่ะวัยรุ่นเราบอกไม่ครบพี่แล้วห้องนี้ไอเชงมี30,000 ล้านอย่าเชงอย่ามาทางนี้เชงเชงถอยไปเชงเชง อย่าหันซ้ายโอเคเดินตรงมุ่งหน้านี่คือหน้าตาของฟาร์มผัก30,000 ล้านระหว่างเรารอแรคคูนเราออกล่าผมมีสิ่งที่อยากทำทุกคนมันจะรีพอดีนะครับผมอยากเก็บกาชาของแต่งบ้าน 0.5% ไว้ครอบครองก่อนตันเลยมันจะสวยขนาดไหนวะทุกคนอันนี้น่าเป็นสิ่งที่ฟุ่มเฟือยไร้สาระป่ะแต่สวนเราต้องอลังครับก่อนที่จะปลูกผักเต็มแปลงขออนุญาตแต่งสวนก่อนแล้วถ้าเกิดเรามีของแต่งเยอะเผื่อมันบดบังและคูเราได้คนจะได้ไม่ออกหนีทุกคนเอามาเลย100 กล่องทุกคน ผมว่า น่าจะได้ของแรสุด 0.5% พอดี rate ยากกว่าแรคคูนอีกนะ เข้าแป๊บเดียว Robux สูญสิ้นนับหมื่นแรคคูนเนี่ยผมไม่ได้เปิดหานะทุกคนผมไปซื้อนอกมามันถูกกว่าเยอะเลย60 กล่อง 70 กล่อง 80 กล่อง 90 กล่อง 100 กล่อง เวอร์เลยสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับแชทบอกว่าแปลงเราสามารถขยายได้250 ล้านแบบนี้เงินในเกมสำคัญแล้วทุกคนว้าวอีกรอบนึงน่าจะแพงขึ้นใช่ป่ะอ๋อเท่าเดิมทุกคนขยายได้ซ้ายขวา เฮ้ยยังได้อีกว่ะตอนนี้เงินผมเหลือ1,000 ล้านแล้วเฮ้ย โอ้อันนี้ใช้ Robux ว่ะออกมาเป็นการข้ามเวลาก็ข้ามไปดิครับ มาดิขยายแปลงสุดอ่ะน้องมาดิผักยังปลูกได้แค่2แปลงนะกูขยายสุดเพื่อ ทำไมมาเล่นสวนผมกันเต็มเลยอ่ะอยากเล่นกับน้องแรคคูนเหรอ พิมพ์อะไรอ่ะ Oh my god เดี๋ยวน้องได้ Oh my god แน่ตอนที่พวกมันออกล่า Can I get some raccoon please ฮูฮูจะใช้ความเป็นสาว Roblox มาหลอกล่อพี่เหรอน้องสาวไม่ได้หลอก Can you give me someone raccoon please Yes แต่จะเป็นแรคคูนกูเดินไปที่แปลงมึงแทน ขออนุญาตถ่วงเวลาเลยแล้วกันรอแรคคูนเราออกล่าปึ๊บปึ๊บเปิดกาชาเลยอุ้ยเปิดได้ไม่จำกัดโอ้โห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  กูบอกเลยพวกนี้งงนึกว่าเศรษฐีดูไบลง เศรษฐีดูไบลง map ไอ้100กล่องพี่มาแล้วน้องไอ้กาชา100กล่องแชทเวอร์ อันนี้ผมไม่ได้มาอวดรวยนะครับน้องๆเขามาหาพี่ที่แปลงเองทุกคนพี่ไม่ได้ลงขิงเลยอ่านเต็มแล้ว30กล่องคุณเพื่อนว่า react เป็นไงคนที่เจอสดๆอ่ะและเป็นต่างชาติอ่ะมันตระนี่มึงเป็นใครนี่เปิดเลยเปิดเลยผมต้องหา 0.5% ให้ได้นะครับผมมันคือรูปปั้นทองกับรูปปั้นเงินเหรอทำไมรูปปั้นเงินถึงแรงกว่าวะโดดดึงๆเลยเชี่ยอุ้ยเกลือหมดเลยทุกคนโอ้โห โอ้โหโอ้โห ไปไปไป 0.5 ใช่ป่ะ ใช่ ใช่ แล้วกูซื้อมา100กล่องคือกูประเมินดวงตัวเองแบบแย่เกินไงทุกคนเพราะว่าถ้า 0.5% เนี่ยดวงปกติมันจะอยู่ที่ประมาณแบบ100กล่องการันตีจะแบบ200ถ้าไม่ซวยเกินไปแต่ผมได้ตั้งแต่30กล่องแรกไอ้ไม่นะกูทำอะไรลงไปเนี่ยขอ Robux คืนได้ไหมแต่ยังไงผมก็ต้องเปิดหาสีทองอยู่ดี โอเคอุ้ยได้ประตูพันปีมาแล้วคุณจะออกล่าแล้วนะโอเค น้องๆมีน้ำพุยังเหลือ70กล่อง กูทำทำไมเนี่ยทำเพื่อ Can I get someone และคุณนะถ้ายังไม่ออกเซิร์ฟนี้และคุณกูจะไปหาน้องจริงๆนะน้องสาวพี่ว่าไงน้องกาเบรียล56มาฟาร์มพี่มีอะไรช่วยหรือเปล่าเปิดเลยเฮ้ยอันนี้ FC เป็ดนะเขาดูรายการ WRU มาทุกคนน่าจะนึกว่าแอดมินลงเซิร์ฟอะไม่ใช่แค่เรื่องและคุณทุกคนมานั่งเปิดกาชาแบบบ้าพลังมาก I am Madara รู้จักไว้อุ้ยมันเพื่อนมันเกลือขนาดนี้เนี่ย กูจะเอา 2.5% 2.5 รูปปั้นทองรูปปั้นทอง ไม่นะไม่นะน้ำพุอีกแล้วโอ้โน 2.5% จริงปะเนี่ยแย่แล้วว่ะแชทเหลือ40ฟองมาผมจะได้ 2.5% ป่ะวะเนี่ยรูปปั้นทองอ่ะไม่ได้อยู่อันเดียวเลยทุกคนจะต้องมาเล่นบ้านผมเลยว่ะ สวัสดีน้องชายพี่เปิดรูปปั้นทองรูปปั้นทองอย่างน้อยขอรูปปั้นลุงอีกอันหนึ่งได้ไหม โอ้โหขอปุ๊บได้ปั๊บไอ้รูปปั้นลุงทุกคนมันเป็นสีน้ำเงินฟ้าครามมันสวย แต่รูปปั้นทองกูอยู่ไหนดวงกายหงิดมันจะดีเกินไปหรือเปล่ารูปปั้นลุงมา2อันแต่รูปปั้นทอง 2.5% มันอยู่ไหนวะนี่ Peace one raccoon ชิบหายทุกคนรูปปั้นทองไม่ได้วะรูปปั้นทองมีแต่เสาทองผมสามารถสร้างสวนแบบป้อมปราการอ่ะทุกคนป้อมปราการ 0.5% อีกแล้วเหรอ อะไรอ่ะผมได้ 0.5% 3อันแล้วว่าเลยรูปปั้นทองบั๊กเอาป่ะ 2.5% มันเป็นไม่ได้เว้ยที่จะไม่ได้ทุกคน100กล่องอ่ะบั๊กจริงบั๊กจริงอันนี้บั๊กจริงจังเลยรูปปั้นทอง 2.5 เปอร์100กล่องไม่ได้เป็นไปได้ไงวะวาง10กล่องสุดท้ายทุกคน One raccoon please เดี๋ยวให้ทุกคนครับ raccoon ไม่ต้องห่วงมันจะไปที่สวนพวกคุณเลยไม่ต้องเอาจากสวนบ้านผม I am noob เอาจริงคุณเก่งกับผมนะคุณมีเงิน 3,000 ล้านนะน้องพี่มีแค่1,000 ล้านเองเอ้ยรูปปั้นทองมึงอยู่ไหนเนี่ยไม่มีเลยทุกคน 2.5% ไม่ กล่องสุดท้ายกูคำนวณ100กล่องแบบพอดีเลยว่ะและนี่แชทบอกมาแล้วว่าของมาอยู่ในนี้โอ้โหทุกคนดูเชี่ยผมมีรูปปั้นเงิน3อันว่ะโอ้โหวันนี้ผมแต่งบ้านจนเหนื่อยผมพูดเลยส่วนบ้านเราจะมีรูปปั้นต้อนรับเชี่ยโอ้โหทุกคนหันไปทางนู้นสิ เย็ด หือหนานี้ใครเห็นส่วนบ้านผมงงหมดเดี๋ยวถ้าตกแต่งเสร็จเนี่ยโอ้โหอลังกว่านี้ so many raccoon yes bro นี่ผมเล่นเกมปลูกสวนปลูกผักอยู่จริงไหมเนี่ย part แรกเหมือนกูเล่นเกมสวนสัตว์ส่วน part นี้เหมือนกูเล่นเกมสร้างบ้านหรือว่าเกมลักขโมยวะนี่น้ำพุทองวางไว้กลางสวนเลยวิรูปปั้นทอง โอ้โหอลังการเอาเรื่องอยู่เอาเรื่องอยู่เอาเรื่องอยู่ส่วนมึงขยับมานี่ครับ ปึ๊บโคตรอลังการทุกคนว้าวรูปปั้นทองมาอยู่ไหนดีวะเนี่ยเฮ้ย <laughs> โอ้มีเยอะเกินว่ะซีซัววางได้เลย จะมีสักกี่คนวะเอารูปปั้นเงินกับรูปปั้นทองมาวางไว้บนต้นไม้ที่แรสุดเอาแล้วคุณกูออกล่าแล้วกำลังแต่งสวนมันเพลิน มีคนโดนแล้วคุณกูจกกาเบี้ยไม่พอใจมาประท้วงที่บ้านกูหรือเปล่าขอโทษน้องขอโทษพี่แค่มาแต่งบ้านเฉยพี่ไม่ได้มีเจตนาจะไปขโมยผักบ้านใครเลยจริงๆพี่แค่มาแต่งสวนแล้วบังเอิญไปโดนบ้านน้องพี่ขอโทษพี่ขอโทษพี่ขอโทษเอ้ยแมงปอว่ะว่าไงว่าไงจะขอแลกเหรอผมไม่มีแมงปอพอดีเลยนะอันนี้ถือว่าน่าสนใจหาแลกครับขอคนให้ก่อนได้เลยน้องแต่น้องต้องให้พี่ก่อนแมงปอมันจะช่วยเรื่องสวนแล้วป่ะทุกคนผมจะได้ปลูกผักแบบจริงจังได้สักทีอันนี้มีแต่แบบตัวแกล้งคนอื่นและคงและคูณผมไม่เสี่ยงดีกว่า <laughs> เขาไม่น่าจะไม่รู้จักเราทุกคนไม่เป็นไรไม่เป็นไรประตูทองเย้ขออนุญาตแต่งสวนแบบจริงจังเลยนะแชท นี่เก็บมาก่อนเลยบ้านผมอลังการเกินทุกคนดูลามาเฮาจัดถ้าพี่ตัวจริงต้องให้ FC นะมึงเอาความเป็น FC มาปล้นกูเหรอน้องไม่ได้ครับไม่ได้ครับของแต่งบ้านกูเยอะเกินจนกูไม่รู้จะมาทำอะไรเลยวะเนี่ยทุกคนทำประตูก่อนประตูพันปี แล้วกายหงิดหมุนกายหงิดวางเฮ้ยสวนเรามีทรงสวยว่ะขอย้ายเซิร์ฟหนีไปแกล้งมนุษย์ Roblox คนอื่นดีกว่าระหว่างแต่งสวน สวัสดีจ้าเซิร์ฟใหม่ใช้ไรกว่าเดิมอะเปล่าเน้นเยอะไว้ก่อนละกันก็คือทุกชิ้นที่ผมสุ่มมาผมจะมาวางในฟาร์มให้หมดเลยเรียงยาวเน้นอวดทองเพื่ออะไรก็ไม่รู้วางให้หมดทุกเสาแล้วก็มาเรียงให้หมดนี่แน่ขอตั้งชื่อว่าฟาร์มกำแพงทองหรือว่าเราตั้งเป็นกำแพงเพื่อบังและคูณเรามาดิเฮ้ย อลังการเกินอันนี้คือเซ็นเซอร์นะครับไม่เห็นสิ่งที่อยู่ในฟาร์ม เรียงยาวเลยอันนี้ถามจริงนะครับทองเยอะขนาดนี้กายหงิดมึงใช่ชาวไร่จริงเหรอครับกรมสรรพากรต้องตรวจสอบด่วนแล้วแหละดูทรงแล้วรายได้ไม่น่ามาจากการปลูกผักอย่างเดียวนะแม่งก็ลากยากแท้โอเค ก็คือโจรมาไม่ได้อยากหยิบผักอยากหยิบของอยากหยิบรูปปั้นถ้ามี part หน้าผมมาทำฟาร์มจริงจังแล้วอันนี้ผมมัวแต่ไปเล่นกับพวกสัตว์พวกของแต่งบ้านเยอะเลอะเทอะมากไปแล้วฟาร์มยังแบบ ขี้เกียจอยู่เลยอะแต่ว่าเมล็ดพันธุ์ที่ทางไร่กายหงิดใช้ก็เป็นเมล็ดพันธุ์ Robux หมดเลยนะครับผมไม่มีเมล็ดพันธุ์ไหนที่ใช้เงินในเกมเลยนะครับเพื่อถึงคอพี่ไม่มีสร้อยทองแต่ฟาร์มพี่ทองเต็มไร่นะน้องเชียดแค่โคตรเกิบแท่งทองผมแบบพอดีเรียงแถวหน้าเลยโอ้ถ้าผมมีแท่งทองแบบเยอะๆนะถ้าล้อมทั้งฟาร์มเนี่ย ไม่รู้เพื่อนอาจจะพอดีนะทุกคนโอเคทุกคน นี่ฟาร์มที่มีมูลค่าโคตรสูงของกายหงิดดูดิอลังการจัดวิบวับไปวาวสุด รูปปั้นนี้มันอะไรกัน ไม่ได้มีแค่ข้างล่างมีบนต้นไม้ด้วยไม่รู้วางไว้ทำไฟผมนี่ก็มีเยอะเกินไปนะ ไฟลองเอามาวางไว้บนนี้แต่มันลากยากมากเลยทุกคนแปะลองงอ เวอร์ เอาให้หมดและอันสุดท้ายของฝั่งนี้ ฮัลลูฮาลา ไม่มีดีกว่าว่ะมันทำให้สว่างขึ้นด้วยทุกคนออกมันเป็นไฟด้วยฝั่งที่มีคืองามกว่าฝั่งที่ไม่มีเยอะเลยนะใครขัดใจไอ้สองตัวบนบ้าง <laughs> ใครขัดใจผมขอโทษเอ้ยแล้วคุณมาลืมทำงานเหรอวะ15 นาทีแล้วมั้งน้องไอ้ไฟนี่เหมือนว่าจะพอดีกับเสาทองของเราพอดีเลยนะ นี่มันคือเรื่องบังเอิญอะไรกัน อันสุดท้ายเรียบร้อย เช็ดแค่ ชีวิตคุณมีแต่เงินมีแต่ทองครับน้องๆดู ฮารุฮารามาฮาเวอร์โอ้โห feel เวลาเข้าเซิร์ฟมันจะกันอีกเฮ้ยนี่มันสวนอะไรกันโอ้ ได้รับชื่นชมความงามของทองกันเลยวิบวับไปวาวสุดๆนะครับแสบตามากนี่แล้วก็มีรูปปั้นระดับความแรง 0.5% นะครับผมทำมาจากแร่มิสทริลนะครับผมผสมกับ sapphire เล็กน้อยแล้วก็เดินเข้ารั้วไปเจอกับฝูงแรคคูนมากมายและมีน้ำพุทองคำนะครับผมแล้วก็เสาทองคำโอ้โห สุดยอดไปเลยครับพี่ผมไม่รู้จริงนะครับว่ามันเพื่อ ส่วนไอ้น้ำพุไหนๆก็เอามาเยอะละเอามาวางให้หมดเสียดายแบะวางให้หมดเลยเก็บไป รูปปั้นกระต่ายอันนี้รั่วอันนี้คือรั่วเลยเพราะมีทั้ง40อันทุกคนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยน้องอยากเล่นน้ำ <laughs> เฮ้ยไปแล้วไปแล้วฝูงแรคคูนอีกไปแล้ววู้ นอกร้านแล้วครับผมแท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 มปนมาหลายส่วนเลยโอ้โหทุกคนดูไอ้แรคคูนตัวนึงคาบไผ่มาด้วยยู ขอบคุณพวกนายทุกคนมากนะโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยอะไรมีอะไรเฮ้ยทุกคนผมจะวิ่งตามช่วยด้วยผมจะวิ่งตามยู ยูยู แม่งโคตรปั่นเลยแหละกูเวลาต้องไปวิ่งขโมยโอ้โหได้มาเต็มเลยทุกคนเก่งมากทุกคนแยกย้ายกลับบ้านได้กับสวนทองของเรากันโอเค เดินทะลุสวนทองไปเลยเอาละครับผมวันนี้มาร้างหงิดก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนเป็นยังไงบ้างครับสวนของกายหงิดผมว่าผมจะจัดเต็มเรื่องสวนแล้วต้องทำยังไงวะสวนมันถึงจะแบบเวอร์ๆทุกคนผมต้องปลูกอะไรต้องมีแมลงปอทองใช่ไหมเดี๋ยวผมจะไปหาฝากกดไลค์กดติดตามแล้วกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กายหงิด Channel เลยนะครับผม map ปลูกสวนได้ Robux ผมไปราวๆ 50,000 แล้วนะเนี่ยเอาเรื่องนะ